สวัสดีเพื่อนเพื่อนช่างวิทย์เรื่องทาทุกคนผมจะเปลี่ยนแจ็คชาร์จนะในส่วนนี้เดี๋ยวมาดูความเท่ของภายในของเครื่องรุ่นนี้มันจะเป็นยังไงนะ แบตมันหมดนะครับในส่วนนี้แจ็คชาร์จพังนะครับมาดูความเท่ของบอร์ดที่อยู่ภายในนี้นะครับโอ้โห เปิดออกมาเป็นแบบนี้นะเพื่อนนะแบบเท่เลยนะครับในภายในนะครับ ดูดิ โอ้โหครับเดี๋ยวว่า เนี่ยโอ้โห IC แบบนี้ขามเยอะมากเลยเพื่อนนะครับนี่ตามเบอร์นะครับ อู้ เท่มาก IC ขยายเสียงอะเนี่ย โอ้ยเบอร์อะไรเนี่ย โอ้นะครับนะ เท่มากเลยภายในเปลี่ยนแจ็คชาร์จนะครับในส่วนนี้แจ็คชาร์จพังนะครับ นี่นะครับแจ็คชาร์จอยู่สวยๆเลยครับง่ายมากตอนนี้ก็เนื่องจากว่าลายวงจรไม่พังนะครับ โอ้ อุปกรณ์นะครับดูความเท่นะฮะ ด้านนี้ไม่ค่อยมีอุปกรณ์เยอะเลยแต่ด้านนี้โอ้เพียบเลยนะครับเป็นแบบนี้นะ โอ้โห ยอดมากเลยนะไอ้ตัวนี้เขาไว้รับรีโมทนะนี่ รับสัญญาณจากรีโมทนะครับคำสั่งจากรีโมทเมื่อรีโมทหายแล้วก็ไม่มีประโยชน์แล้ว ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเนี่ยในส่วนนี้นะโอ้ใส่แจ็คชาร์จนะครับพาเพื่อนมาดูความเท่ภายในเพียงเท่านั้น โอ้ นะครับ นี่แหละก็ตามนี้แหละ ถ้าของเพื่อนมีปัญหานะ อะไรมันหายไปยังไงก็ดูตามนี้นะครับเพื่อนครับ โอ้ ยอดมากเลย นี่ก็คือการใส่แจ็คชาร์จเข้าไปแล้วก็เอาสายชาร์จมาเสียบ มันก็มีไฟแดงขึ้นมานะเพื่อนๆเปิดเครื่องดูซิมันจะขาดหายเหมือนเดิมไหม
Bluetooth mode.
ไม่ขาดหายนะครับก็แสดงว่าในส่วนนี้ก็ แจ็คชาร์จพังแล้วก็ไม่มีไฟ แล้วก็เวลาเปิดมันก็ แป๊บเดียวก็ดับนั่นเองนะ ก็มีแค่นี้อ่ะเพื่อน ภายในก็เป็นอย่างนี้ละวงจรก็เป็นอย่างนี้อะไรค่อนข้างตัวเล็กนะครับ ค่อนข้างที่จะมองลำบากหน่อยนึงแต่ไม่เป็นไรครับ มองไม่เห็นก็มีแว่นขยายนะครับ พอได้อยู่ ผมก็มีแว่นขยายพอได้ส่องนะครับก็พอได้อยู่ครับมีแค่นี้แล้วทีนี้ก็ลองตรวจสอบในส่วนของบลูทูธแล้วก็ในส่วนของ นี่ เนี่ย USB เนี่ยทำงานได้ไหมนะครับถ้าทำงานได้ก็ประกอบเลยก็ไม่มีอะไรมากแบตเตอรี่เป็นนะครับเป็น1ก้อนนะครับทีนี้18650นะครับแรงดันประจำตัว 3.7 โวลต์นะครับดำเนินการไป ในส่วนนี้สายเส้นนี้ก็คือสายอากาศนะครับสายอากาศ มีแค่นี้แหละนะครับ การดำเนินงานก็ มีแค่นี้เองนะ สำหรับเครื่องนี้นะครับ
Bluetooth mode.
นะครับ ชาร์จ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือปัดฝุ่นหน่อยนึงนะฝุ่นเยอะหน่อยนะครับ นานแล้วนะนี่นะ โอ้โห ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้ปัดฝุ่นหน่อยนึง แจ็คชาร์จไม่มีอะไรมากนะครับลายวงจรเขาไม่ได้แตกไม่ได้ฉีกนะครับแจ็คเขาหลุดเขา จุดบัตรกีเขาหลุดไปนะครับลายวงจรไม่ได้ฉีกก็เลยง่ายหน่อยนะครับเพื่อนๆในส่วนของการ
Bluetooth mode.
ของเสียงก็ดังนะครับดังว่ามีไฟแล้วแต่ก่อนไม่มีไฟนะ
USB mode.
เขาก็เลยเล่นไปแล้วดับไปนะครับ
USB mode.
ใช้งานได้นะครับช่างวิทย์เลิงนกทาจบคลิปวิดีโอไว้เพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ